จด memo อยู่เหรอ อย่าลืมขีดระหว่างสไปเดอร์กับแมนล่ะ
เตรียมฮอเอาไว้ใช้เวลาไม่นาน ฉันตกใจที่แกมาได้ไกลมาก แต่ความโง่ของแก จบแล้วล่ะ
อ่า นี่คือซ่อนยังไงให้หาเจอใช่ไหมะ
แปดปีก็อวดดีเหมือนเดิม
ให้ฉันเหรอ ไม่ต้องก็ได้แบบเนี้ย ต้องรอโอกาสแล้ว เอ้ยเอ้ย
แกทำบ้าอะไร
เอ้ย
มันเป็นไปได้ยังไง
เป็นอะไรเหรอวิลลี่นายดูโกรธนะ
ฉันจะอัดแกให้จมดิน
ขอแม่นๆนะ ต้องหาช่องว่าง
แกถลำลึกเกินไปแล้ว
ยังหรอกนะ เฮ้ย
แกคือจุดด่างพร้อยของเมืองนี้
เหรอ กำลังจะพูดแบบนั้นเหมือนกันเลย
พวกแกคงรู้ต้องทำยังไง คนบุกเข้าไป ไอ้โง่ โดนฝึกให้สู้ก็สู้ไป
เฮ้ย แล้วจะจูบเลยไหม เอ่อ ไว้วันหลังเถอะ ได้เวลาเข้าไรเกอร์แล้วอ่ะ เข้าไปก็ระวังทัวร์ลงด้วยนะ
คิดว่าฉันจะจ่อยเพราะกับอีแค่เข้าคุกอย่างนั้นเหรอ
อุ๊ย ต้องไปแล้วอ่ะ เฮ้ย โชคดีนะวิลลี่ แน่ต้องการดวงมากกว่านี้
ไอ้โง่ ฉันคือคนที่คุมเมืองนี้นะเว้ย หนึ่งเดือน แค่เดือนเดียวแกต้องอยากให้ฉันกลับมาแน่
เอ่อ ต้องพูดอะไรล่ะเนี่ย ไงฉันสไปเดอร์แมน ยังไงก็อย่าลืมติดตามและรอดูคลิปต่อไปด้วยนะ แค่นี้ก็ได้ใช่ไหมะ ขอบใจ